สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกๆท่าน คลิปนี้ผมก็มี หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ แล้วก็ข้างล่างมีอุดกริ่งด้วยนะครับ แต่องค์นี้ผมก็ไม่รู้ปีสร้างนะครับ ไม่รู้ว่าสร้างปีเท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนตัวก็ชอบหลวงพ่อเกษมนะครับ เขมโกนะครับ ท่านเป็นพระเกจิดังแห่งจังหวัดลำปางนะครับ ถ้าเป็นเหรียญของท่านก็หลักแสนนะครับ เหรียญระฆังคว่ำนะครับ ก็ถ้าเป็นรูปหล่อที่พิมพ์นิยมกันก็น่าจะเป็นปี 18 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด นี่ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยนะครับสำหรับ คนชอบพระนะครับ ก็ พิมพ์นี้ก็ไม่รู้ปีสร้างนะครับ น่าจะสร้างปีราวๆ20 กว่านี่แหละครับ เพราะว่าดูจาก เนื้อความเก่านะครับ สำหรับหลวงพ่อเกษมก็ท่านเป็น พระเกจิดังนะครับ พระพุทธคุณนี่เยอะ แล้วก็ท่านได้สร้างพระแล้วก็ มากมายหลายพิมพ์นะครับ หลายปีนะครับ36ก็มี27ก็มี30ขึ้นมาก็สร้างเยอะนะครับ สำหรับ คนที่ชอบนะครับ หลวงพ่อเกษมก็เก็บหาสะสมกันได้นะครับ เล่นที่พุทธคุณนะครับสำหรับสายสะสมนะครับ ก็พิมพ์นี้ก็ ไม่น่าจะใช่พิมพ์นิยมนะครับ ก็ เก็บได้ครับ ส่วนตัวก็ชอบมากนะครับหลวงพ่อเกษม เหรียญระฆังคว่ำผมก็มีนะครับ แต่ไม่ใช่พิมพ์นิยม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม